การนำสายไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้ามาปอกฉนวน พาดตามทางเดิน ให้ผู้เสียหายมาสัมผัส มีความผิดฐานใด คืนเกิดเหตุ จำเลยซึ่งเป็นมีอาชีพรับจ้างซ่อมไฟฟ้า ตัดสายไฟฟ้าปอกฉนวนที่หุ้มออกแล้ว ใช้เส้นลวดเหล็กขนาดเล็ก มาพันเชื่อมต่อพาดตามพื้นดิน แนวทางเดินเข้าบ้านของผู้เสียหาย กลางเส้นลวดได้นำเอาวัตถุระเบิดซึ่งประกอบขึ้นเอง มาผูกติดไว้ ต้องการให้ผู้เสียหายเกิดความสงสัย เมื่อเกิดเสียงระเบิด และรีบเข้าไปดูในทันที ทั้งที่ในขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เป็นการยากที่ผู้เสียหายจะสังเกตเห็นสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวนและเส้นลวดเหล็กได้ ตำรวจผู้ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ ให้การว่า หากมีคนมาสัมผัสสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวน และเส้นลวดเหล็ก จะทำให้กระแสไฟฟ้าช็อตถึงแก่ความตายได้ ฎีกา 2171/2566 การที่จำเลยปอกฉนวนออกแล้ว ใช้เส้นลวดเหล็กเชื่อมต่อ โดยวางไปตามแนวทางเดินเข้าบ้านของผู้เสียหาย หากมีคนเข้ามาสัมผัสสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวน และเส้นลวดเหล็กดังกล่าว จะทำให้กระแสไฟฟ้าช็อตถึงแก่ความตายได้ การที่จำเลยใช้ระเบิดมาประกอบร่วมด้วย ต่างจากการกระทำในครั้งก่อนๆ แสดงว่าจำเลยต้องการให้ผู้เสียหายเกิดความสงสัย เมื่อเกิดเสียงระเบิด และรีบเข้าไปดูในทันที ทั้งที่ในขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เป็นการยากที่ผู้เสียหายจะสังเกตเห็นสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวน และเส้นลวดเหล็กได้ แม้จำเลยจะไม่ได้มีเจตนาประสงค์ต่อผลให้ผู้เสียหายถึงแก่ความตายโดยตรงก็ตาม จำเลยก็ย่อมต้องเล็งเห็นผลได้ว่า ผู้เสียหายอาจถึงแก่ความตายได้ เมื่อจำเลยลงมือกระทำความผิดไปโดยตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล เพราะผู้เสียหายไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุในทันที โดยให้คนอื่นไปดูที่เกิดเหตุในตอนรุ่งเช้าแทน และพบสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวน และเส้นลวดเหล็กดังกล่าวเสียก่อน ผู้เสียหายจึงไม่ถูกไฟฟ้าช็อตและถึงแก่ความตายสมดังเจตนาของจำเลย จำเลยจึงต้องมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้